ต่อไปเป็นขั้นของการดูผลการประเมินนะคะ โดยที่ผู้บริหารและครูจะเข้าไปดูผลการประเมินการทำแบบทดสอบออนไลน์ของนักเรียนได้ โดยเข้าไปที่เว็บไซต์ของสน.นะคะ เสร็จแล้วเลื่อน scroll bar ลงมาด้านล่างซ้ายมือก็จะมีช่องล็อกอินสำหรับผู้บริหารและครูนะคะ ในที่นี้จะ ทดลองใส่ ล็อกอินของ ผู้บริหารของโรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะ รหัสผ่านก็เหมือนกัน เสร็จแล้วล็อกอินเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วในช่อง บุคลากรนะคะ นำเมาส์ over ไปดู ช่องการ จัดการข้อมูลนักเรียนนะคะ ค่ะ ก็จะมี รายการข้อมูลนักเรียนรายบุคคลให้เลือกนะคะ เสร็จแล้วเราก็เข้าไปดู รายการประเมินผลการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียน ค่ะ ด้านบนก็จะเป็น ชื่อผู้บริหารนะคะ ภาพผู้บริหาร แล้วก็ข้างล่างก็ นักเรียนจะเป็นจำนวนชั้นเรียนที่เข้ามาทำแบบทดสอบนะ แล้วก็ผลการทดสอบของนักเรียนที่ได้โดยเฉลี่ยนะคะ ถ้า ลองคลิกเข้าไป นะคะ ก็จะมีชื่อของครูประจำชั้น หน้าตาของครูประจำชั้น แล้วก็รายชื่อนักเรียน คะแนนของนักเรียน นะคะ คลิกเข้าไปในรายชื่อนักเรียนก็จะเป็นรายละเอียดของผลการสอบของคะแนน ผลการสอบของ นักเรียนนะคะในแต่ละชุด อย่างเช่นของเด็กชายจารุพงษ์ทาแกงเนี่ยนะคะ ก็ทดสอบไปแล้วอยู่ จำนวน 4 ชุดนะคะ คือชุด ที่ 1 2 3 นะจำนวน 3 ชุดนะ ค่ะ ก็คุณครูและผู้บริหารก็สามารถที่จะนำข้อมูลเหล่านี้นะคะไปใช้ในการ แก้ไขปัญหาด้านการอ่านออกเขียนได้ ไปยกระดับคุณภาพในการอ่านการเขียนของนักเรียนได้นะคะ ก็